ยกแรกเริ่มแล้วครับแก่นคูณทิพย์ท่าไม้ครับกับแสนเพชรศิษย์เจริญทรัพย์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับเวทใหญ่ๆครับในรุ่นไลท์เวทคู่นี้จับตาดูให้ดีครับโอกาสไม่ครบยกสูงครับ เพราะว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่ๆครับน้ำหนักหมัดน้ำหนักอาวุธนี่รุนแรงครับใครเผลอใครพลาดนี่ ลงไปแน่นอนแล้วครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ออกมายืนครับแหมซ้ายกับขวาคนละทางแล้วครับทางด้านของแก่นคูณครับ ยืนกาดขวาทางด้านแสนเพชรกาดซ้ายครับ รูปร่างช่วงชกนี่ต้องบอกว่า ดูสวยงามทั้งคู่เลยครับ แดงนี่สิบแปดปีนะครับจากขอนแก่นน้ำเงินยี่สิบเอ็ดปีจากนนทบุรีครับรุ่นพี่
มาดูกันนะครับว่าวันนี้ซ้ายกับขวานะครับโอ้โหเรียกว่า วันนี้ซ้ายของแสนเพชรกับขวาของแก่นคูณ ตอนนี้ก็เป็นทางด้านของแสนเพชรนี่เดินขยับเข้าหาก่อนเปิดเกมเลยครับมาดูโอ้ยลูกนี้นี่วืดนะครับแล้วก็เสียหลักล้มไปเลยครับ
ไม่เจ็บครับแต่ว่าเขินแน่ๆแล้วครับลูกนี้ จังหวะ คิดไกลไปหน่อยครับเพราะว่าขยับเตะนี่ทางด้านของแก่นคูณเห็นนะครับแล้วยืนห่างด้วยครับ จังหวะยกขาสูงครับขาหลักไม่ดีก็เสียหลักล้มลงไปครับโอ้ยโดนหมัดขวาเลยครับแก่นคูณ ทิ่มไปตรงๆแล้วครับจังหวะที่ทางด้านของแสนเพชรเดินเข้าหาครับ
โอ้โหมีเจาะยางเจ็บๆเหมือนกันนะครับ แก่นคูณ แสนเพชรไม่สนขยับไปเรื่อยประเภทชกสนุกอยู่แล้วโอ้ยดอกนี้นี่เรียกว่าสถานทั้งตัวเลยครับโดนเข้าไป
โอ้โห แม่อาการเนี่ยครับแม่ reaction นี่เหมือนเหมือนโดนเต็มๆแล้วเจ็บครับต้องดูครับว่าทางด้านของแก่นคูณนี่สังเกตอาการได้หรือไม่ครับเพราะว่าดูจากสองจังหวะเมื่อสักครู่นี้นี่ทางด้านของแสนเพชรนี่มีตำหนิแล้วล่ะครับแบบนี้บังลี
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับทีเดียวนะครับเจาะยางเข้าไปนี่หล่นนะครับทนไม่ไหวตอนนี้กรรมการนับแปดครับ ดูว่าจะเร่งสปีดเช็คบินได้หรือเปล่าครับตอนนี้
เอาครับแก่นคูณ โอ้ยนี่ครับ <laughs> ทางด้านของแสนเพชรพอโดนนับแล้วจะเดินครับเดินเข้าไปใกล้ๆให้พ้นระยะแข้งของแก่นคูณครับมาดูใน
เหลืออีกสี่สิบวินาทียกแรกจะไหวหรือไม่ไหวนะครับโอ้โหแก่นคูณโอ้โหเอาอีกแล้วครับยุติการชกเลยครับแก่นเพชรโดนเข้าไปเจาะยางนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับเรียกว่าโอ้โหจบเกมเร็วเลยนะครับคู่นี้ ก็มีทางคุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเจ็บขาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโดนหนักเหลือเกินครับ แก่นคูณทิพย์ท่าไม้นะครับก็ชนะ ที เค โอ ไปในยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับใน การแข่งขันของมวยคู่แรกในช่วงที่สองครับ